คำว่าเทียนมันแปลว่าอะไรได้บ้างเอ่ย เห็นมีหลายความหมายจังเลยค่ะ เรียนจีน1นาทีกับPoppyYang老师นักเรียนเคยสงสัยไหมคะว่าเทียนตัวนี้ตกลงแล้วมันแปลว่าอะไรได้บ้างนะคะPoppyYang老师จะบอกว่าเทียนเนี่ยมันมีหลายความหมายมากเลยค่ะ วันนี้นะคะPoppyYang老师จะมาสรุปความหมายที่ใช้บ่อยๆเลยนะคะมาดูเลยนะคะ เทียนเนี่ยที่เราเคยได้เรียนรู้กันมาตั้งแต่แบบเด็กๆ หรือว่าตั้งแต่ภาษาจีนเบื้องต้นเลย หรือว่าที่หลายๆคนรู้จักเนี่ยมันจะมีความหมายแปลว่า ท้องฟ้าถูกต้องไหมคะ อย่างเช่น天空ก็คือท้องฟ้า หรือเวลาเราแต่งประโยคนะคะ เราก็จะแบบพูดว่า天空是蓝的นะคะคือท้องฟ้าเนี่ยมันเป็นสีฟ้า แต่จริงๆแล้วตัวเทียนยังมีความหมายอื่นๆนอกจากท้องฟ้าได้ด้วยนะคะ เทียนเนี่ยก็มีความหมายแปลว่าอากาศได้ด้วยนะคะ อย่างเช่น天气เคยได้ยินไหมล่ะ天气ก็แปลว่าอากาศนะคะ อย่างบางทีเราพูดสั้นๆเลยค่ะว่า天冷了天冷了冷แปลว่าหนาวนะคะ คือแบบวิอากาศหนาวแล้วเห็นไหมคือไม่ต้องพูดเต็มๆว่า天气ก็ได้ ก็คือพูด天冷了หรือพูดว่า天热了多喝水อากาศร้อนนะคะ ก็ต้องแบบดื่มน้ำเยอะๆ多喝水ดังนั้นทุกคนจะเห็นว่าเทียนในที่นี้จะไม่ใช่ท้องฟ้าแล้วนะคะ แต่จะหมายถึงอากาศนั่นเองค่ะ ความหมายต่อไปของคำว่าเทียนนะคะ ยังแปลว่าฤดูกาลได้ด้วยเคยได้ยินไหมล่ะ อย่างเช่น冬天冬天เอ๊ะทำไมมีเทียนมันแปลว่าท้องฟ้าหรอ ไม่ใช่ มันแปลว่าอากาศหรอ ไม่ใช่ค่ะ แต่มันคือฤดูกาลนะคะ冬天ก็หมายถึงฤดูหนาวนั่นเองค่ะ夏天ก็คือฤดูร้อนนะคะ ในประเทศจีนจะมีด้วยกัน 4 ฤดูค่ะ นั่นคือ春天ฤดูใบไม้ผลิ夏天ฤดูร้อน秋天ฤดูใบไม้ร่วง และ冬天ฤดูหนาวค่ะ และความหมายของเทียนนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่แบบโอ้ยได้ยินบ่อยมากเลย ก็แปลว่าวันค่ะ อย่างเช่น今天เคยได้ยินไหมล่ะ今天วันนี้明天พรุ่งนี้昨天เมื่อวานนี้每天ก็ทุกๆวันนั่นเองค่ะ เนี่ยก็คือความหมายที่น่าสนใจของคำว่าเทียนค่ะ และความหมายของเทียนอีกอันหนึ่งนะคะ ที่เจอบ่อยๆในซีรีส์และได้ยินบ่อยจากปากคนจีนเลยนะคะ นั่นคือเวลาอุทานนะคะแบบ天哪อ้าวเคยได้ยินไหมล่ะ天哪คืออะไรไม่ใช่บอกว่าท้องฟ้าอะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะแต่เป็นการอุทานว่าโอ้พระเจ้าอารมณ์โอ้ my god นะคะโอ้พระเจ้าประมาณนี้ใช้เวลาที่รู้สึกแบบ ตะลึงตกใจนะคะเซอร์ไพรส์ไม่คิดว่ามันจะเป็นแบบนั้นนะคะ คนไทยก็จะอารมณ์โอ้โห แบบนี้ก็คือ天哪นะคะ หรือ我的天แบบนี้ก็ได้我的天เนี่ยมันไม่ได้แปลว่าวันของฉันนะคะ แต่หมายถึงว่าโอ้พระเจ้า ซึ่งมีความหมายเหมือนกับคำว่า天哪ซึ่งเทียนในวลีเนี่ยมันมาจากคำว่าเทียนถังที่แปลว่า สวรรค์นั่นเองค่ะ และนี่ก็คือความหมายที่น่าสนใจของคำว่าเทียนนะคะมาหลังต่อไปเนี่ยถ้าเกิดว่าไปเจอตัวเทียนนะคะ จะได้ไม่งงนะ เอ๊ะทำไมมันไม่ใช่ท้องฟ้าล่ะคะ เพราะจริงๆแล้วเทียนมันมีอีกหลายๆความหมายนะคะ ใครถ้าลืมนะคะยังจำไม่ได้นะคะ ย้อนดูหลายๆรอบได้เลยนะคะและสำหรับเพื่อนๆที่ชอบภาษาจีนนะคะ อยากจะเรียนรู้เพิ่มเติม ก็สามารถมาเรียนรู้เพิ่มเติมได้ที่หน้าแฟนเพจ Facebook โรงเรียนสอนภาษาพรรัตน์หรือ oecschool ได้เลยนะคะPoppyYangซื้อไลฟ์ฟรีสอนภาษาจีนที่หน้าแฟนเพจ Facebook ทุกคืนเลยนะคะ ก็ช่วงเวลาประมาณทุ่มครึ่ง2ทุ่มประมาณนี้ ใครชอบนะคะ ก็สามารถมาเรียนรู้ด้วยกันได้เลย ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปของPoppyYangเราซื้อค่ะ แล้วพบกันใหม่กับเรียนจีน 1 นาทีที่หน้าแฟนเพจ Facebook โรงเรียนสอนภาษาพรรัตน์นะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ 再见。